ทำอะไรคะ อันนี้ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
ซ้ำกก
ซำ
ซ้ำกก
ซำกบบักต้อง
ซ้ำกกมักต้องมักต้อง
แดนอันได้ตัดมาบางหันนี่บ่
นะ
เนี่ย
ทำ
อ๋อ เอามาลงขี้ดินเลยบ่
เอามาลงขี้ดิน
มาเบิ่งนี่ของเจ้าของนี่แค่ต้องใส่
ตอนแล้วก็ซ้ำมัน โอ้ หากจะได้ออกลายกัน
เออ มันก็สิใหญ่ไปละคิดว่า โอ้ มีการแต่งกิ่งแต่งตวดมันพร้อมบ่
ตัดกิ่งใบมันออก
ขายบ่นี่ ขายบ่
มีคนมาขอก็จะให้ ทำลองเฉยๆ
<laughs>
ถ้ามันดีก็จะ
โอ้ต้องให้มันติดก่อนเหรอ
ติดก่อน
ว่าติดเลยบ่ได้ขายตัวนี้ ต้นนี้ล่ะสิรอดบ่รอด <laughs>
การวิธีซ้ำกับตักดินใส่ ตักดินใส่ถุง ให้สักครึ่ง แล้วก็วาง ต้นไม้ใส่
มันก็ตักอีกเหรอ
แล้วก็ตักใส่อีก
อืม
อืม ซะก่อนค่อยจะเป็นวางลงปลูก
<laughs>
เพราะว่าปง
เบิดแล้วล่ะ
ใบป่งออกแล้วก็ไปซ้ำไป ลงหลุม
<laughs> เออ
ใส่ดินนั้นเต็ม
ให้เต็มเลยบ่
ไม่เต็มกันเดียวนิดๆ ทำเกษตรทุกอย่าง
เกษตรครบวงจร
เกษตรครบวงจร ปลูกมะพร้าวก็ได้
<laughs>
เป็นหมากแล้ว
น่ะหลายต้นอยู่ดอกอยู่ทางพุ่น
อืม เยอะแยะ เสียบไม้ลงไป
เสียกมัดบ่บัดนี้
เสียกรัดไว้
มัดได้หยัง
ไม่ไม่โคน
<laughs> จักบ่บอกจั่งใด
<laughs>
<laughs> เข้าใจนะคะมัน
ไม่ให้มันโคน
มันจะได้ไม่โคลนนะ
นะ
เออ มันจะได้ไม่โคลน
ไม่ให้มันโคน
อืมรดน้ำมัน เรียบร้อย
เรียบร้อย
โดนบันไดใบค่อยสิปลง
ประมาณเดือนนี่แหละ
ปาดเป็นเดือนเลยติ
อืม
อืมเอาถามใหญ่บัดนี้